สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมหนุ่มอยู่กับช่อง Num Simen นะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกวิธี เพิ่มสินค้าในตะกร้า TikTok นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นหาตัวได้เปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับ แล้วก็วิธีเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม อันดับแรกให้เรามาที่หน้าโปรไฟล์ของตัว TikTok ของเรานะครับ ให้เลือกที่กระเป๋า แล้วเลือกที่ TikTok Shop นะครับ กดเข้าไปเลยครับผม พอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกที่ตลาดสินค้านะครับ ที่วงกลมไว้เลย กดเข้าไปเลยครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตลาดสินค้า ตรงจุดแดงๆก็จะเป็นตัว ค่าคอมนะครับ ว่าเราจะได้รับเท่าไหร่นะครับ เราก็เลือกได้เลยนะครับ ว่า เราเลือกที่ให้ค่าคอมเยอะๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พอเราเลือกเสร็จเราก็กดเพิ่มได้เลยนะครับ พอเราเพิ่มเสร็จ สินค้าที่เราเลือกตัวค่าคอมเยอะๆ ก็จะมาอยู่ตรง ช็อป TikTok Shop นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีโพสต์เดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การเพิ่มตะกร้า ตัวนายหน้า TikTok นะครับ แล้วก็วิธีดูค่าคอมเปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามี สงสัยตรงไหนก็กดคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว วิธีโพสต์ขาย เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูอีกทีนะครับสำหรับการเพิ่มตะกร้าวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย